มาจ้าพี่น้องคะ เช้านี้ที่พาพี่น้องกินข้าวกับ ส้มปลานะคะส้มปลาเป็นก้อนพี่น้องแล้วก็ไส้กรอกนะคะบักพริกพร้อมพี่น้องคะ นี่ ตำหมักแตงแบบแซ่บเลยจ้ะมาจ้ะมากินข้าวน้ำทิพย์จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องปองปอยสุขุสุขคนค่ะมาพอกันทิพย์เราจะพี่น้องกับแซบนัวเพื่อนทิพย์นะคะ เย้ กินพี่ไฟ เฮ้ โอ้ยมาพี่น้องคะกินข้าว เออมามามา กินข้าวนะคะส้มปลากับไส้กรอกพี่น้องตำบักแตงแบบรสเด็ดเลยแซ่บ ไส้กรอกสั่งได้เหมือนเดิมนะคะอันนี้ไส้กรอกหมูพี่น้องคะแบบแซ่บเลยจ้ะชุดละ100 บาททักคลิปเขามาได้พี่น้องคะได้ที่ ปักยังก็
ลิงก์
ปักลิงก์นื้อใต้คลิปพี่น้องคะ
รายละเอียดใต้คลิปครับผม
จ้ะ มาขออยากสดตำแตงก่อน
โอ้คือ ปวดไปวะ พี่น้อง อดเอาเด้อครับสภาพบ่โสภาปานใดสภาพผม
เมื่อคืนนี้น้องนุรินนอนน้ำจ้ะ เอ้ยสภาพเป็นแบบนี้ อันนี้ก็อร่อย
น้ำก็เศร้า กินข้าวซะก่อนพี่น้องยังไปอาบน้ำ กินอย่างถือผ้าก็นอนมาจาก ร้านก็ได้
ขนม เพื่อนนอนน้ำจ้ะเพราะเดี๋ยวนี้เพื่อนเริ่มเลี้ยงยากแล้ว2-3 มื้อ
อืม
ก็เลยให้แม่เพิ่นนอนจ้ะ ว่ามื้อนี้ไปซื้อของย้อนแม่เพิ่นพักผ่อนบ่เพียงพอก็เลยเอานอนนำเมื่อคืน สองจานบ่
อืม แม่ได้นอนบ่ล่ะเมื่อคืน
นอนอยู่
เล่นโทรศัพท์ฮอดตี 3คือเก่าติ
ตื่นมาตี 4เพิ่นปวดหลังเมื่อวานมันจมปวดแอวเมื่อวานน่ะ
เป็นหยังอยู่
จักนอนหน่อยเท่าไหร่บ่
อืม
ไปเบือกหลายแม่นั่นน่ะ อันนี้มา มา มาเร็ว กำลังขี้ดื้อจ้ะ
อืม
เตือนกับน้องกำลังแต่งกัน ลูกค้าเขาจะได้แต่ง
เอาเลย
รับออเดอร์อยู่
มีบอกพี่น้องนะเฮ็ดจังไดนี่ ปกติเฮาทอด
มื้อนี้ย่างจ้ะ
มันปิ้งหอม
หอม
หวนหวน
อบใส่ใบตอง
เฮ้ยลิน น้อยนี่
อันนี้ก็อบใส่ใบตองจ้ะ
เอาเลย นี่ล่ะเอ้ย
ครับ
อึ๊บ นี่มาฟังเนาะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
เนี่ย
ครับ
อืม ร้านดื้อกำลังดื้อพี่น้องกำลังไป นี่ล่ะมันสิได้นำคุบอันนี้
เขาแซ่บให้
อืม อันนี้กินแซ่บแล้วบอกต่อพี่น้อง พี่น้องไม่ ถ้าเพิ่นอยากสนใจ
พี่น้องไหมมันอาจจะยังไม่รู้ว่าที่ขายยังแน่ ก็มี น้ำปลาร้าสูตรหนึ่งนะคะแล้วก็ขนมจีนแล้วก็ไส้กรอกพี่น้องคะสั่งที่เขามาได้
ครับผม
แซ่บจ้ะ
เฮาเฮ็ดบ่แม่น ธุรกิจบ่แม่นอันนี้ครับ เป็นเชิงแบบ
เสริม
แชร์ให้แบบ เฮากินแซ่บแล้วผู้ใดอยากกินแซ่บคือเฮานะครับ แนวแซ่บแล้วบอกต่อพี่น้อง
แซ่บไปเลย
ตำบักเหลืองเฮ็ดขายอยู่บ่
ซื้อน้ำปลาแดกไปตำเอาจ้ะ ว่านี้ส่งไป7 แพ็คค่ะ
อืม
ขอบคุณนะคะลูกค้าเก่าแหละอุดหนุนได้สร้างละประมาณ4-5 รอบแล้วมั้งจ๊ะ
อืม
แซ่บไปเลย
ไม่เชื่อก็แล้วแต่คนดอกพี่น้อง แต่ว่าถูกปากสำหรับเฮา แต่ก็เสียงตอบรับก็ค่อนข้าง ว่าคือกันนะแซ่บคือกัน อืม
อร่อยจังเลย
ส้มนี่คือน้ำลายแถว อืม อันนี้ย่างใบตองแล้วพี่น้อง
หอม
มองมันเรื่องๆเนี่ยมันจะกินใบตองกินใบใหม่
อืม โรงเรียนผู้อ่อนอัว
หอม
กำลังขี่ดื้อพี่น้อง ดื้อคักแล้วเดี๋ยวนี้
กำลังไผ่
ร้องเพลงให้พี่ๆป้าๆน้าฟังหน่อย ทั้งร้องเพลงทั้งฟ้อนเองร้องล่ำเอง
ได้ยินเสียงเพลงแม่รถ แต่ว่าขัดใจซุมื้อนี้โอ้ เอาคือหลานนี่แหละบ่มีลูกนำเพิ่นพี่น้อง บ่มีลูกแล้วก็ มันเว้าล่ะเด้พี่น้อง เอาคำคำ เอาคำ มันคือจังได๋มันยังเว้าว่า ปะปีมนี่นะ มันสิเว้าเนาะ
มาบอกพี่น้องฟังสิ
ตอนนี้มีหลานก็เว้าวันหลานเป็นสิล่ะพี่น้อง
เด็บดึงเด็บดึงเด็บดึงเด็บ
เอิ้นปะปีได้อยู่แต่ว่าอย่าเอิ้นประยุทธ์
แล้วมันสวนเหมือนจะมันเอิ่นโผล่มาอยู่หรอก แม่
ตั้งเป็นดอก
เสียงยำกระลำ กระลำจังไหนขนม
ไปแล้ว มันเป็นจังได๋ก็ปูสัน ตีมือ
เมื่อซื้อเก้าอี้หน่อยๆมาเพิ่นนั่ง
นั่งจับ
พี่น้องก็ถือว่า ปวดหัวนำเด้ว่ะ
เออ
แปรงฟันเล่นมื้อเช้านี่
ว่า ไข่ก็ก่อยอยู่ตัวนี้โอ้ย
หนูแปรงฟันแล้วใช่ไหมคะ เราแปรงฟันไงเหมือนแปรงฟัน ใช่ไหม แปรงฟันเอาแปรงฟันอยู่ในร้าน เอาอยากให้ฟันยังไง
ถ่ายรูปชี้ ถ่ายรูปชี้
มา มา เปิดมาเปิดมา
กระโดดมา
สวัสดีพี่อาจารย์พี่
สวัสดี เป็นทางการ
อะไรคะอะไรคะ อ่ะขนมขนมขนม
เอาเลยไม่บาท
อ่ะ
ง่วงนอนแล้วสิ
ต้องนอนเลยค่ะ กวน เอา
อยากนอนแล้วพี่น้อง
โอเคโอเคโอเคอ่ะ A B C D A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  เออ อันนี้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 
อืม
เอออันนี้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  อืมอืมอ๋อกินข้าว
ผม
โอ้ย กินน้ำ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 น้ำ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 
ตาผิวมันอ่ะ
อยากนอน
เอาปะปี้เพื่อนมาที่ไหน
อืมจัง
กัง
โอเค
กินข้าวแล้วก็นอน
อืม
ไม่เอาไม่เอา เอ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 เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเพจเพิ่น
นี่นะ
พี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งเพจใหม่เพิ่น
เห็ดไหม
เห็นไหมเลยเหรอเนี่ย
เป็นมา3 มื้อแล้วจ้ะ อยากนอน
เอ้ายังอยู่ตัวนี้
กินดีๆกินดีๆ
เห็ดอยากนอน กับอยากเลาะ
อืม
แต่พยางเลาะดีใจหลาย
อืม อืม มักกินแล้วมักสมัคร
ถ้าตามจังนี่คือ ไปทางเขาเลย
อืม
ต้องหัวเดียวหัวต่อ
มันสิข้านมาเอาดิเอานี่มาเพิ่นเครียด
อืม
น้องเบิ่ง
อืม
อืม นั่นนั่นพี่น้องเบิ่ง โอ้ยน้องว่าอายพี่น้องบอกมึงดูขนาดโนเรียนไม่อายพี่พี่ป้าป้าน้าน้าเหรอนั่นน่ะ อายไหมคะอายไหม อายไหม อืม
อืม
ไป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 เอเอเหรอไปเอเอเหรอเอฮะเอฮะเอว่ะว่ะว่ะ
เอเอ
นี่แหละ จางคักแบบนี้เนี่ย
ว่าจะเป็นผู้หายเด้โอ้ยนอน โอ โอเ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 อไปไป
ไปเอเอเด้อ
บายบายก่อนบายบายบายอยากนอน เออ เอออาจจะปะจะปะจะปะจะ
นี่แหละแบบนี้เลย
อืมดูวงเพจเพิ่น โอ้ปะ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 เอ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 
ไปไปไปนอนไป
ไปเอาคนหน่อยไปนอนกันพี่น้อง
บ่ได้ให้เด้อพี่น้อง
ห้อง
<laughs> เพิ่นฮ้องเอา
อยากนอนตื่น ไม่เยอะ
ตื่นสวยอยู่เด้อมื้อเช้า9โมง 8โมงกว่า9โมง แต่ตื่นดู บักปีก็ตื่นนำแหล้วพี่น้อง คืนบักปีนอน กว่าสิได้นอนแก็บใจก็ ตี 3กว่า แต่ว่าก็เวลาปกติที่ผมนอนอยู่พี่น้อง นอนสินอนหลับนะตี 3กว่า ข่มใจนอนก็คือตี 2ตี 3แต่ว่าช่วงแรกๆมันนอน มันดิ้นดู
แม่
บัดนี้หั้นล่ะเห็นมันดิ้นดูข้อยก็เลยบ่ได้นอน ย้านได้มาคุบกันกลางดึกอีก เนี่ยเล่นโทรศัพท์ไปเหลียวเบิ่งไปนำ
ไปบางเขาก็ปล่อยให้เล่น
อืม
ว่าอ่านเป็นผู้เฝ้าพี่น้อง แม่ลางเทื่อก็ลักหลับ
อืม บ่ทันนี่แหล้ว เพราะเราก็เคยเป็นแบบนั้น นอนอยู่กับหลานพี่น้องไปหาเล่นอยู่ว่างหั้นนี่ล่ะ หลับเนาะจักฝันตกไสแหน่
ตอนนี้เงียบเดี๋ยวก็ได้ฟันได้พี่น้อง ฟันบ่ได้เลขหรอก
อืม มันมีบ่เข้าไปข้อยยังแบบ อีหลีอยู่บ่วะยังฝันว่าฝันนะ เอ้า จั่งซั้นล่ะพี่น้อง ผมนัวหัวม่วนเว้าสู่ฟัง มื้อนี้ขอตัวหลายๆสภาพ บ่ได้แรงมื้อนี้แต่ว่าก็จำเป็นต้องเฮ็ดครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนยังได้พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า